ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม Age of Empires สี่ คุณผู้ชมใน ปีนี้ก็อยู่ในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม ที่อียิปต์นะฮะ ก็มาใน map ที่มีชื่อว่า Into Egypt ก็คือเข้าสู่อียิปต์คุณผู้ชม มาในเอ่อเขาให้คำจำกัดความว่าซาราดิน ซาราดินก็เป็นคนคนเป็นแม่ทัพคนหนึ่งที่มีขึ้นชื่อมากเลยนะ อันนี้แบบว่ามันก็จะมีเขียนว่าเกิดอะไรขึ้นก็คือผมผมเล่นไปสามรอบแล้วอันเนี้ยพูดตรงเลยมัน มันยากซะเหลือเกินนะ ก็เขาบอกว่า อียิปต์นั้นอยู่ภายใต้การขัดแย้งอยู่นับสิบปี แล้วก็ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่ซาลาดินน้อยจะต้องเข้าสู่สนามรบคุณผู้ชม อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะฮะว่ามันยังไง ผม restart mission ไปเลยแล้วกัน
Much of Bilad al-Sham
พวก ลาบินลาเดนนั้นพ่ายแพ้ให้กับ
fell to the invaders.
ผู้บุกรุก
For many years, our rulers did little to turn fortune to our favor.
ในเวลาหลายปี เราพยายามที่จะยึดคืนพื้น ที่มาแต่ได้เพียงนิดหน่อย
Some fought against their brethren, seeking petty advantages and even joining
กองกำลังนั้นได้เผชิญหน้าแม้เพียงน้อยนิดก็บุกทะลวงเข้าไป
with the enemy. But others
เอเดซ่าปีหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่
were steadfast.
แต่พวกเรานั้นเร็วกว่า
God sent us three worthy leaders
พระเจ้าได้ส่งผู้นำทั้งสามมาให้แก่พวกเรา
whose boldness restored courage
ผู้นำซึ่ง ความหวังและศรัทธา
and hope to the faithful. First came Zangi,
คนแรก
who,
ซัง กี
with the fury of wildfire,
ผู้ที่ได้ขึ้นชื่อว่าแผ่ขยายอย่างไฟป่า
seized the city of Edessa. Next came Zangi's son,
ต่อไป บุตรแห่งซังกี
Nur ad-Din,
นูราอดิล
who called for unity among the Muslim forces,
ผู้นำความเป็น เอกภาพมาสู่มุสลิม
and all hearts were attached to his cause.
และนี่แหละคือผลงานของเขา
Boldest of them all was Nur ad-Din's student,
และคนสุดท้าย
Salah ad-Din Yusuf,
บุตร ของนูอาดิน ซาลาฮาดิน
whom the Franks called
ยูซุฟ ผู้ที่ถูกฝรั่งเรียกว่าซาลาดิน
Saladin. As a young man,
ในตอนที่เขายังเด็กนั้น
Saladin showed great promise.
ซาลาฮาดินนั้น ได้ให้สัญญาอันยิ่ง ใหญ่เอาไว้
Blessed with a mind sharp and bright as a Damascene blade,
เขาได้ปรารถนาอย่างมากที่จะนำดามา
he would one day prove himself a skilled tactician.
ดาบมาดากัสนั้น แล้วก็ฝึกฝนโดยมีทักษะอัน สูงส่ง
But like all on the path to greatness,
แต่ก็เหมือนสิ่งอื่น
he would first be tested
หนึ่งในความยิ่งใหญ่นั้น
in the forge fire
มันต้องเริ่มจาก
of war.
สมรภูมิแรกของชีวิต Into Egypt ปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ โอเค คุณผู้ชมก็แบบนี้เขาบอกว่าพระราชาแห่งเยรูซาเล็มนั้นถูกควบคุม พยายามที่จะเข้ามาควบคุมอียิปต์แล้วก็ยึด แย่งชิงดินแดนออกไปคุณผู้ชม แต่ว่านูราอาดินนั้น เขาพยายามที่จะแย่งคืนกลับมา แล้วก็ตอนนี้เป็นความขัดแย้งระหว่าง เยรูซาเล็ม ซึ่งพระราชาเยรูซาเล็มตอนนี้น่าจะเป็นพวกเทมพลาร์พวก ครูเสดนะฮะ แล้วก็ อาหรับก็พยายามจะตีคืนคุณผู้ชมก็ ไป
The Franks had staked their claim on Egypt,
สามเหลี่ยมปากแม่น้ำไนล์ ปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยหก สิบ ตอนนี้พวกฝรั่งพยายามที่จะยึด
intruding again and again with unquenchable greed.
ครองพื้นที่ของอียิปต์ แล้วก็สร้างความขัดแย้งขึ้นนัดต่อนัด
Meanwhile,
ในระหว่างนั้น
Egypt's Fatimid rulers fought one another for power,
อียิปต์ก็ได้ไป หาพึ่ง
their struggles spilling over into Nur ad-Din's realm.
อำนาจใหม่ และตอน นี้ก็คือนูราอีดีม
And so, into Egypt
ในในที่สุด เราได้กรีธาทัพ
marched the army of Damascus,
ทหารแห่งมาดากัสถึงอียิปต์แล้ว
with Asad ad-Din Shirkuh at its head, charged with settling the festering turmoil
โดยซาลาฮาดีนนั้น คือผู้นำ ทัพ ตอนนี้เราจะต้องรีบแผ่ขยายให้ได้ไวที่สุด
and expelling the Franks.
เพื่อที่จะต่อกรกับพวกฝรั่ง โอเคคุณผู้ชมไป เดี๋ยวเราต้องมาอันนี้ แล้วก็มายึด แล้วก็มายึด ผมเล่นมาสี่ห้ารอบแล้วมั้ยเนี่ย เล่นจนแบบว่า โอ้ยเนาะ เดี๋ยวนะ แล้วก็ซาลาฮาดีน ขออนุญาตนะฮะ อันนี้ขอโอเค
Salah ad-Din Yusuf,
ตอนนี้ซาลาดีน
called Saladin by the Franks,
YouTube หรือที่ที่พวก แฟรงค์เรียกว่าซาลาดิ
was at this time a young man,
น ตอนนี้ยังเป็นเพียงแค่หนุ่ม น้อยเท่านั้น
unproven in battle, but
ที่มา สำสำรวจเหตุการณ์แล้วก็ดูแลสมรภูมิรบ
cunning as a spider.
โอเค เดี๋ยวนะ โอเค
Asad ad-Din Shirkuh,
วิ่งไปวิ่งไป วิ่งไป กดบัฟให้ มันวิ่งเร็วไว้คุณผู้ชม
the Lion of the Mountain, a military man of Kurdish origin,
อาลา อาลาอาดินนั้นได้ขึ้นชื่อว่าเป็น สิงโตภูเขา
served at Nur ad-Din's behest.
เขาเป็นเขาเรียกว่าจุดกำเนิดของกองกำลังเนี้ย ผมอ่านชื่อไม่ทันต้องขออภัยด้วยนะฮะ คือขออนุญาตปรับให้มันง่ายลงหน่อยนะ ผมไม่ไหวแล้ววะ ผมเล่นมาเป็นแบบ ผมเล่นจนประสาทจะแดกแล้วอะผมแบบว่า หัวร้อน มันหัวร้อนซะเหลือเกิน เอ้ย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 ทันปะวะ ทันปะวะ ทันปะวะ อันนี้อะไรอะชาวบ้านเหรอ
With the warmth of dawn upon them,
โอเค ทันอยู่
the Damascenes seized the upper hand in the battle for control.
อันนั้นไม่ทัน อันนั้น ไม่ทัน โอเค อุ้ย อันนี้ไม่ทัน วิ่งกลับ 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 วิ่งกลับคุณผู้ชม วิ่งกลับ ไม่ทัน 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 ช่างมัน โอเค ไม่ทัน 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 ช่างมัน เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอกันนะ เดี๋ยวรอกันนะ โอ้ซูดูฮารามฮามีน ไม่ทันล่ะ ไม่ทันล่ะ เออ เก็บพลธนูแม่งก่อนเลย เออ ช่วยเก็บแบบ อันนี้ เออ เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนะ ไหวปะ เรา เราใช้จำนวนสู้ได้ปะ แต่มันเป็นยุทธการที่ไม่ work นะเว้ย เอาจำนวนสู้เนี่ย
With the wind at their backs,
โอเค คุณผู้ชม
reinforcements arrived at the port
ถอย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 ไปถอย ไป
with a fresh zeal for the fight.
กองกำลังเสริมมาแล้ว โอเค มาตรงนี้ อันนี้ โอ้ย กองหอกมา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เก็บก่อน เก็บอันนี้ก่อน ช่างมัน อันนั้นอะ อันนั้นค่อยว่ากันคุณผู้ชม โอเค อันนี้มา อันนี้มา อันนี้ผมต้องการกองกำลังม้า รวบรวมกองกำลังม้า เอามาไว้ตรงนี้แล้วกันนะ แล้วก็ อ่า ม้าอันนี้มาไว้ตรงนี้ อันนั้นมันหอก อย่าเพิ่งไปยุ่งอะไรกับมัน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไม่ ไม่ ไม่ทันใช่ไหม ไม่ทัน โอเค ไม่ทันช่างมัน ซาลาฮาดีน เดี๋ยวให้ซาลาฮาดีนมันคุมไปเลย ให้พลราบซาลาฮาดีนคุณ
Shirkuh knew that the Franks would not stand idle as their losses mounted.
ตอนนี้เราอยู่นิ่งไม่ได้
He would rally his men to defend the newly gained territories.
เราจะสูญเสีย อาณาเขตคุณผู้ชม มันบอกประมาณนั้นแหละ โอเค เฮ้ย กำลังเสริมมายัง เดี๋ยวเดี๋ยวนะ รอ รอก่อนนะ รอก่อน รอก่อนรอก่อนรอก่อนแทงแทงหลังแม่งนี่แหละโอเคสลาดินมา โอเคเดี๋ยวนะอันนี้ไปช่วยเพื่อน โอเคอันนี้ไปออกพาออกมา อันนี้ไปเคลียร์ตรงนู้น ไปเคลียร์ตรงนู้นอันนั้นโอ้ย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  ทหารม้าจุกทหารม้าจุกจุกจุกไว้จุกไว้ เชื่อใจผม <laughs> ต้องจุกต้องจุกยื้อไว้ให้มันเสียเวลาที่สุดเว้ย โอเคเดี๋ยวนะซาลาฮาดิน ซาลาฮาดินไปเก็บตรงนู้นไป โอเคเก็บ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 อ่ะ กำลังเสริมมาม้าไปรวมกัน กองทหารหอกมาอยู่ประจำตรงนี้หน่อย อันนี้เออมันมันเคลียร์กันไปสักพักหนึ่ง โอ้ยมันเบิกไวแท้ ทหารม้าทำไมมัน กากกาก unit บอกเลยว่า unit นายนั้นกากมากๆเออมามาดิมาดิ มาดิยึดคืนยึดคืนคุณผู้ชมระหว่างนี้ รอกำลังเสริมด้วย เออแล้วก็เป็นไงบ้าง
For each territory captured,
เมื่อเรายึด พื้นที่ได้มากขึ้น
Shirkuh would gain the support of the local Fatimid garrison.
เราก็จะได้การสนับสนุนจาก ทหารที่เฝ้าเมืองนั้นๆอยู่คุณผู้ชมอันนี้ผมเข้าใจว่าเขาน่าจะเป็นตัวแทนของเมืองเมืองหนึ่งไปเลยนะมั้ง โอเค ไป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  เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอยกเลิกก่อน อ่ายกเลิกก่อน เอากองหนึ่ง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแบ่งผมจะแบ่งทหารออกมา โอเคพวกนี้กอง กองหนึ่งไป แบ่งไว้สองตัวอันนี้เคลียร์อันนี้ไป สลาฮาดินเก็บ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  กด skill ก่อนเลยกด skill ก่อนเลยสลาฮาดิน เพราะว่านายจะต้องเจอกับเออแบบว่าเยอะแยะมากมายนะ เออ เป็นไงบ้างอันนู้นถ้าม้าเรากำลังวิ่งไปคุณผู้ชม อันนี้น่าจะปลอดภัยในระดับหนึ่งแล้วกันอันนี้ให้ได้ผมรู้สึกว่าอันนี้สำคัญมากเว้ย อันนี้มันเหมือนเป็นปากทางเข้าอ่ะ ที่มันจะต้องแบบ เผชิญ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 นู่นนี่นั่นอ่ะนะฮะ กันเลยได้ไหมถ้าอย่างนั้นอ่ะ ไม่ให้มันข้ามมา เอออุ้ยไหวไหมน่ะ โอเคกำลังเสริมผมมาแล้ว ผมจะให้ไปอยู่ตรงนี้แล้วก็อันนี้มาอยู่ตรงนี้ เร็วรีบแยกกันมานะฮะ โอเค อันนี้กันไว้ กันปากแม่น้ำคุณผู้ชม โอ้ยมันอ้อมมันอ้อมมาอีกทางหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อันนี้อันนี้เดี๋ยวรอมันปะทะก่อนเว้ย เออเดี๋ยวรอปะทะแป๊บ รอมันปะทะก่อนเดี๋ยวเราจะค่อยเข้าไปเก็บทีหลัง โอเคปึ๊บ อ่ะไป อันนี้ได้แล้วใช่ไหมยึดได้แล้วสำเร็จโอเคเดี๋ยวรอ รอทัพมาแป๊บแล้วก็อู้เทมพลามาแล้วคุณผู้ชม
Joining their Frankish brethren,
ตอนนี้
a new foe emerged onto the field.
ศัตรูใหม่ของเรามาแล้วก็คือพวกเทมพลา
The Knights
เดี๋ยวผมต้อง
Templar.
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะปึ๊บขอแบ่งกองกำลังก่อน อ้าวเคลียร์ กดบัฟแล้ว ลุมแทงมัน เออฮีโร่ก็ฮีโร่แต่ว่าอะ หอกอะหอกลุมแทงทุกวันนะทุกวัน มันต้องได้บ้างล่ะ เออ หนึ่งกองหนึ่งกองหนึ่งไปเคลียร์ อันนี้อันนี้ออกมาอันนี้ออกมาอันนี้กองสองไปแล้วกันธนู โอเคคุณผู้ชม ทัพม้าผมอ่ะทัพเสริมมาแล้วเว้ย โอ้โอเค ไม่ไม่ได้เดือดมากอันนี้บอกเลยว่า หนึ่งแล้วก็เสริมกำลัง สอง อยู่ตรงนี้แหละ คุ้มกันไว้อันนี้กองหนึ่งโอเคกองหนึ่งเคลียร์นี้หน่อย อันนี้ค่ายมันเข้าไม่ได้เนาะเข้าไม่ได้ เออพอแหม อันเนี้ยผมผมยอมรับเลยนะว่าผมปรับมาเป็น easy เพราะว่าผมไม่ไหวจริงๆ แม่งยากเกินพอเป็นเป็น normal คือคือยากแบบผมเล่นไม่ได้อะผมไม่ไหวอะผมเล่นมาแบบ แล้วผมตัดต่อให้มันเห็นเลยดีกว่าว่าผมเล่นไปกี่รอบนะอันนี้ปล่อยมันเออทับม้ามา เอาชาร์จ ชาร์จเลยอิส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  ได้อยู่แหละธนูอ่ะธนูกับม้า เขาหอกมาว่ะ เดี๋ยวนะ อ่ะไปไปไปกดกดบัฟด้วย เออสองสองสองไปเคลียร์ หนึ่งไหวปะเอามันไม่สนใจเราว่ะดีดี ไม่สนใจเดี๋ยวเราจะได้เคลียร์คุณผู้ชม อันนี้เดี๋ยวจะอ้อมเว้ย
Fatimid Egypt churned with political unrest.
โอเคตอนนี้เรายึดพื้นที่คืนมาได้แล้ว
Some made pacts with foes of any banner,
เดี๋ยวแป๊บนึงนะมันกำลังวิ่ง
only to change their allegiance when fortunes shifted.
มันกำลัง วิ่ง เดี๋ยวนะ ตอนนี้เรายึดครองพื้นที่ได้ทั้งหมดแล้ว แต่ว่าอันนี้น่าจะแตก เอากองกำลังนี้ไปช่วยเพื่อน ไป อันนี้มานี่ แล้วก็อันนี้ มานี่อ่ะกองหอกล่อไว้กองหอกล่อเอ้ยกองม้าล่อไว้ น่านี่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 อันนั้นนั่นนั่นมาละ เออไม่ให้ไม่ให้เราไม่ให้มันคุณผู้ชม เราไม่ให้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 ปล่อยมันวิ่งไป ปล่อยวิ่งไป อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว recharge ใหม่เดี๋ยวรอรอแป๊บ มาดิมาดิ โอ้ไหวไปตรงนู้นไปหนึ่งอ่ะกองหนึ่งไปตรงนี้ดีกว่าไป เออ โอ้ยกองหนึ่ง เออยิง ยิงยิงเออ ไอ้นี่ไปเคลียร์นู้นไม่ให้มันมาคุณผู้ชม โอ้ยเทมผ้ามาว่ะ โอ้ถอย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  สหดีและพวก สหดีและพวกไปเคลียร์ แล้วก็อันนี้ เห็นปะหลังๆก็ไม่ไหวเหมือนกัน <laughs> โอเคโอเค เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อันนี้กองหนึ่ง สอง มาดิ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  เป็นไงบ้างอันนี้ไหวปะ ไหวปะ อ่าอันนี้ไม่รู้ว่ามันไม่รู้ว่าบัฟความเร็วทั้งหมดหรือเปล่านะ โอ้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  มันเป็นแบบว่าถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนคุณผู้ชมถอยก่อน เชื่อผมเดี๋ยวเอากำลังเสริมเดี๋ยวค่อยไปเก็บทีหลัง เราถอยออกมาก่อน ถอยมาก่อนให้มันปะทะกับแกริสันก่อนแล้วเราค่อยเก็บ โอเคอันนี้ได้อยู่เนาะ พอมันปะทะแกริสันแล้วเนี่ยแล้วผมก็จะค่อยเก็บมันทีทีเดียวนะ ให้แกริสันมันออกหน้าก่อนอ้าวอ้าวไม่มาเหรอ เออไม่มายิงนะ เธอไม่มาเรายิงนะ อ่าถอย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 เออเออล่อมันล่อมัน ล่อมัน กองหนึ่งมาเก็บตรงนี้โอเคคุณผู้ชม หนึ่งกด skill ด้วย อ้าวตอนนี้แหละ ก็ อ้าวเดี๋ยวนะเฮ้อผมลืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เออ อันนี้ไม่ใช่กองหนึ่ง ผมลืมอันนี้คือกองหนึ่งกองหนึ่งคือกองม้า กองหนึ่งเก็บอันนี้ไป อันนี้ม้าตรงนั้นใช่ไหมได้อยู่มั้ง สลาดีนไหวปะ เออเดี๋ยวนะ อันนี้เก็บไปเก็บเต็มผ้าดิ ธนูธนูยิง ทหารม้าทหารม้าทหารม้ามา ทหารม้าแยกออกมาตรงนี้โอเค โอเคผู้ชมไหวปะวะ กด skill ไม่ได้แล้วด้วย
Seeking the advantage, each side stoked the fires of war
โอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ก่อน ทหารม้าไปไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน
as ever more soldiers rallied to the front.
เอออันนั้นได้อยู่นะ โอเค เดี๋ยวนะเออไปเก็บไปเก็บมันไปเก็บมัน สองยิง เออสองยิงสองกระหน่ำเข้าไป โอเคเรายึดได้แล้วเรายึดได้แล้ว ก็กำลังเสริมผมมายังมาแล้วโอเค มา ถอยถอยถอยมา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  ทุกคนถอยสไลด์ดินกด buff กด buff ให้เพื่อน เอออันนี้ยึดได้แล้วใช่ไหม กองหนึ่งกองหนึ่ง มาเคลียร์ไอ้นี่เร็วๆ ปั่นมันปั่นมันคุณผู้ชม มันมันถอยเราเข้าไปเลย ถ้ามันจะถอยเราก็จะวิ่งสวนเข้าไปเว้ย กำลังเสริมผมมาแล้วโอเคเริ่มมากองใหญ่เรื่อยๆแล้ว อ๋อต้องต้องเคลียร์กองกำลังมันบ่อยๆเว้ย แล้วเราก็จะทำให้มันตั้งตัวไม่ได้ ถ้าเราช้าแบบนี้เราจะไม่รอดอันนี้คือ ต้องมาเล่น easy นะถึงจะเห็นภาพมันเร็วเกินอะ normal คือผมบริหารไม่ทันจริงแล้วเทมผ้าแม่งมาแบบ พรึบพรับมากอะบอกเลย อันนี้โอเคคุณผู้ชม สามารถควบคุมได้แล้ว
Reduced in number and spirit, the Franks of Jerusalem broke their camp
นั้นไอจิต วิญญาณนั้นมี จำนวนเพิ่มมากขึ้น
and began their joyless march out of Egypt.
ตอนนี้พวก แฟรงค์นั้นได้ทิ้งค่ายลง แล้วก็ยอม ทิ้งละทิ้งอียิปต์ออก
Shirkuh soon claimed Cairo for Nur ad-Din,
ชิงครูนั้น
but Egypt's governance
กำลังจะครอบครองไคโรเพื่อที่นู
would not long after
ราอีดีน
fall to his illustrious nephew,
แต่ว่ารัฐบาลในอียิปต์นั้น
Saladin.
น่าจะไม่ยอมตกอยู่ภายใต้การปกครองของหลานเขาแน่นอน เออ พอพอเล่น normal กลายเป็นง่ายไปเลยเว้ย <laughs> ไม่ใช่เล่น normal เล่น easy โอเค ก็เอาเอาคิดซะว่า part นี้ดูเอาเนื้อเรื่องแล้วกันนะ ก็ประมาณนี้คุณผู้ชมก็คือ อ่าซาลาฮดีนก็กรีธาทัพเป็นศึกแรกที่เขายังหนุ่มๆ ที่จะยึดครองในระหว่างที่อียิปต์ถูกยึดครองไปมาระหว่าง เอ่อแฟรงก์กับ อาหรับก็ให้ชาวมาดากัสช่วย ส่งซาลาฮดีนมาและซาลาฮดีนก็สามารถขับไล่ชาวแฟรงก์ออกไปได้ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับ Age of Empires สี่ ใน part นี้ก็ต้องไปแล้วนะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปเลยนะ